สวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์ ทำนายดวงรายเดือนมีนาคม 2568 สำหรับท่านใดที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนี่คือการพยากรณ์รายเดือนแบบมหาภาคท่านใดที่ดูแบบคร่าวๆอยากดูไปไกลๆก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลยแต่ท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวท่านสามารถทักเข้ามาในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้าพันพยากรณ์ได้เลยนะครับพี่น้องลัคนาราศีมีนเอาขึ้นเป็น ราศีแรก <laughs> เดือนมีนานี่กูขอพูดถึงมีนก่อนเลยเพราะอะไรมันน่าถ่ายดีครับทำไมมันถึงน่าถ่าย นี่ <laughs> ไงมึงเห็นเลย ราหูกับพุธมันอยู่คู่กันเนี่ยอยู่ในลัคนาเลยนะทับลัคนาแค่คิดก็มันนะครับนะมาดูไล่ทีละตัวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตัวพุธก่อนพระพุธครับเนี่ยมาตรฐานน่าสยดสยองนะเป็นทั้งประ ประแล้วก็เป็นนิดด้วยนะฮะปรับบกพร่องอ๋อปุปปะนิดต่ำต้อยด้อยค่ายังไม่พอนะฮะมาปะกับคู่ศัตรูอย่างพระราหูอีกนะแล้วโดนหลายดอกนะที่ระวังหลักๆคือดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับการสื่อสาร การพูดการจาการเจรจาพอมันทับลัคนาต้องลัคนาคือเจอเน้นๆเจอแน่ๆฉะนั้นช่วงระยะนี้ท่านต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารการพูดการจาการพูดการคุยทั้งญาติพี่น้องทั้งแฟนเนี่ยบอกเลยศึกนอกกูไม่เท่าไหร่ศึกในเนี่ยมันใหญ่หลวงนัก นะก็เรียกว่าคนภายนอกทำอะไรเราไม่ได้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนภายในคนที่เรารักคนที่เรารู้จักคนนี้ท่านอาจจะต้องเหนื่อยหนักกับการดูแลเขาแต่ว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่16มีนาหลัง 4 โมงเย็น 34 นาทีพุธเนี่ยเขาจะถอยนะครับจากตอนแรกทับลัคนามีนตรงนี้นะฮะถอยลงไปตรงนี้ก็คือยกเข้าวินาศนั่นเองโอเคดาวพุธเข้าวินาศถึงจะเข้าทุสถานภพแต่ผมมองว่าก็ดีกว่าพุธเป็นประเป็นนิดและดีกว่าพุธเจอพระราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูอยู่ตอนนี้แน่ๆอันนี้ชัวร์ปั๊บเนี่ยก็เรียกว่าพอหายใจหายคอได้บ้างแต่พอมันถอยนะครับท่านก็ยังต้องมาระมัดระวังเรื่องการสื่อสารอยู่ดีอีกดวงหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญก็คือดาวพระศุกร์พระศุกร์ตัวนี้ได้มาตรฐานเป็นมหาอุดอุ๊ยมันเป็นอะไรวะเนี่ยเป็นมหาอุดสูงส่งยิ่งใหญ่อย่างยิ่งเข้มแข็งมากพอเป็นมาตรฐานมหาอุดแล้วเสือกทับลัคนาด้วยพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนอะไรครับพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสหัสชะอยู่นี้ สหัสชะนะทำให้ท่านช่วงระยะนี้มีโอกาสจะเจอเพื่อนฝูงสังคมค่อนข้างเยอะนะมีเรื่องเพื่อนเข้ามาวุ่นวายแล้วพอดาวศุกร์ซึ่งเป็นมหาอุดแข็งแรงก็จริงแต่เจอทั้งดาวพุธทั้งพระราหูมันปุ๊บปะปุ๊บปะกันทำให้มีความคึกคักในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมแปลเป็นภาษาคนคือมันวุ่นวายเพิ่มขึ้นมาอีกดอกหนึ่งนะบางทีบางท่านท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องแก๊งเพื่อนมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของวงสังคมถึงดูวุ่นวายก็จริงนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะดีเพราะว่าตัวดาวศุกร์มันเป็นมหาอุดเข้มแข็งอยู่แล้วทับลัคนาด้วยนี่ศุกร์ทับลัคนากลิ่นตัวหอมนะเนี่ย เดินไปก็มีสาว ดมนี่ใช้ได้มีกลิ่นตัวหอมคล้ายๆน้ำหอมบางท่านนี่ระวังเพศตรงข้ามมาเดินตามดมตัวรัวๆเนื้อหอมนั่นแหละเหมาะอย่างยิ่งการทำงานเป็นทีมการเข้าไปคุยกับคนจุดนี้มันคุยง่ายเจรจาง่ายทั้งนี้ทั้งนั้นดาวศุกร์ตัวนี้นอกจากว่าในทายเรื่องของคนซึ่งฝูงสังคมแล้วเนี่ยมันทายเรื่องของความรักก็ด้วยนะครับนะก็ถ้าพูดหยาบคายคือเจียวหวาน <laughs> ช่วงนี้ยังไงก็พี่น้องมีนก็อย่าหมกมุ่นมากระวังเด็กมันยั่วหลวมตัวก็บานเบิกนี่กูเตือนจริงๆเลยนะบางทีหน้ามืดนะฮะศุกร์มหาอุดเนี่ยมันยิ่งใหญ่อะยิ่งคนมีอำนาจแล้วเนี่ยโอ้โหคว้าคนใช้มาเป็นเมียเลยนะโบราณว่านะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะศุกร์โดนราหูด้วยนะลุ่มหลงงงบางทีคว้าได้คว้าเลยตั้งสติออกจากเรื่องใต้สะดือมาบ้างดีกว่าเอาเรื่องจริงจังบ้างดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่าน มันเป็นอะไรกูกดปั๊บดับดาวประจำตัว นะครับอยู่ตำแหน่งสหัสชะตำแหน่งเพื่อนฝูงสังคมที่ผ่านมาดาวพฤหัสถอยอย่างต่อเนื่องถอยยาวค่อนปีแต่ปีที่แล้วเลยตอนนี้พฤหัสเดินหน้าแล้วนะครับโอ้โหน้ำตากูจะไหลเลยยกมือสูงเลยตบมือ ไอ้ห่าดีจริงๆนะที่ผ่านมาดาวประจำตัวแล้วพฤหัสดาวทวินอกจากเป็นดาวประจำตัวแล้วให้ความหมายของกรรมะการงานด้วยโอ้โหถอยที่ไปรวบดาวตัวเองก็ถอยดาวการงานก็ถอยเอาละฮะหลังจากนี้ไปเริ่มเดินหน้าเฉามานานเพิ่งกระเทาะได้พฤหัสเดินหน้าในสหัสชะท่านทำงานเกี่ยวกับสังคมท่านน่าจะทำงานเกี่ยวกับผู้คนและเริ่มดีขึ้นอาศัยความเป็นทีมที่มากขึ้นการติดต่อองค์กรอะไรต่างๆก็ทำได้ดีขึ้นดาวพฤหัสดาววิชาการความรู้การศึกษาก็ดีตามไปด้วยท่านใดที่ทำงานถ้าเกิดท่านเป็นหัวหน้าองค์กรช่วงระยะนี้ต้องอาศัยความเป็นทีมที่เยอะขึ้นหน่อยการเจอคนการเจรจาอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายอย่าเพิ่งทำตัวเซ็งๆอย่าเพิ่งติดแตกอย่าเพิ่งอยู่ในรูออกมาเจอคนเยอะๆอย่างที่บอกเลยครับพี่น้องเมียนช่วงระยะนี้คือศึกในอ่ะใหญ่หลวงศึกนอกก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ก็ตั้งสติดีๆนะมันโอ้โหมันอิลุงตรงนั้นแค่ตรงเนี้ยนะตรงอื่นไม่มีปัญหาเลยพระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์เจ้าเรือนอริถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งวินาศก็จริงแต่ว่าดูกำลังแล้วมันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรท่านสามารถทำอะไรแอบหลบซ่อนวางแผนจัดการการแก้ไขต่างๆดีแค่ไม่นานครับพอหลังจากวันที่14มีนา 20:55 น.พระอาทิตย์ยกเข้าทับลัคนาร่วมอันเนี้ยเป็นการเดินทางส่วนใหญ่เดินทางแล้วจะดีนะครับแต่ด้วยความที่เป็นอรินะฮะปัญหามีแต่ท่านสามารถแก้ไขได้เอาเป็นว่าตั้งสติดีๆไอ้สิ่งใหม่ๆยังไม่ออกดอกออกผลเท่าไหร่ทำงานเก่าๆของเก่าไปก่อนก็เข้าท่าเข้าทางเรื่องตังลืมพูดพระอังคารเรื่องการเงินอังคารยังถอยอยู่เลยนะครับฉะนั้นเรื่องเงินก็ระวังหน่อยนะยังมีรายจ่ายเยอะพยายามอย่าให้เงินกระเด็นออกจากกระเป๋ามาอย่างที่เน้นย้ำไว้นะงานเดิมๆของเก่าๆรักษาไว้ต่อยอดไปไอ้สิ่งใหม่ๆหรือค่อยว่ากันเดือนหน้านะครับชอบอกชอบใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ทั้ง3แพลตฟอร์มทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงและก็บ้านดำท่านใดอยากดูส่วนตัวสามารถรับคำทำนายส่วนตัวได้ที่บ้านฟ้าเท่านั้นนะครับแชทเพจพันพยากรณ์ทางเรามีแอดมินคอยตอบ24ชั่วโมงตั้งแต่มาตื่นกราบขอบพระคุณ